โอ้โห เอเอ โอ้เคลิ้มนะจ๊ะ นางเคลิ้ม อ๋อนี่คือ อิ่มมาก เพราะเมื่อกี้ให้กินมังหวาน อืมเธอง่วง เธออิ่มแล้วเธอง่วง โอ้ กินง่ายนอนง่ายอลางชางดูพุงนี่เนี่ย โอ้โหโดนสะกดจิตเหรอ ฮะ นอนตาค้างด้วย <laughs> ไอ้นี่นี่นี่ นี่ง่วงนอนเหรอลูก อ๋อ นอนเป็นหมาใช่ อ่ะเบาะนอนใหม่ด้วยฮะโอ้ไม่ไม่ไม่ <laughs> หลอกล่อหลอกล่อ ไปนอนนอนนอน เอ๊ะนอนกับเนี่ยแม่เพื่อนหนูอะฮะ นอนกันสองตัว ฮะ อืม